สวัสดีค่ะทุกคน ป่านจากนิเทศ ห้าแปด เองนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม ซึ่งตรงกับวันนัดแรกของชาวจุฬาหรือว่า CUfirstdate นั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้นะป่านก็จะมาเล่าให้ฟังว่า CUfirstdate ในปีนี้มีความพิเศษอะไรบ้าง ทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ใช้เวลานานไหม แล้วตอนสุดท้ายก็จะเป็น evaluation จากป่านเองว่า งานนี้ควรค่าแก่การไปแค่ไหนนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อรุ่นน้องปีๆต่อไป แล้วก็เพื่อนๆที่สนใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกับ part แรกกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค สำหรับส่วนแรกนะคะ ป่านก็จะมาเล่าให้ฟังว่าปีนี้เนี่ยมีความพิเศษยังไง หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง แล้วก็กิจกรรมจะถูกจัดขึ้นในรูปแบบไหนเนาะ พูดถึงความพิเศษ ความพิเศษอย่างแรกของปีนี้เลยก็คือ นอกจากว่า CUfirstdate เนี่ยจะเป็นกิจกรรมแรกของหลายๆคณะ ถ้าเกิดว่าไม่รวมประถมนิเทศแล้วเนาะ ปีนี้ยังถูกจัดขึ้น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นในรอบ สอง ปีเลย เพราะว่าเมื่อปี หกสาม แล้วก็ หกสี่ โควิดค่อนข้างรุนแรงจนต้องยกเลิกไป เพราะฉะนั้นพี่เขาเน้นมาเลยว่าปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนเนาะ ต้องลองไปดูกัน ความพิเศษอย่างที่สองเลยก็คือเรื่องของเสื้อค่ะ ปกติเนี่ยเขาจะขอความร่วมมือให้เด็กปีหนึ่งหรือว่า เฟรชชี่ ใส่เสื้อสีชมพูมาร่วมในกิจกรรมเนาะ เหมือนเป็น dress code แต่ว่าปีนี้มีการยกเลิกในการขอความร่วมมือส่วนนั้นไปแล้ว เพราะว่าเขามากันในธีมแต่งตัวแบบที่เป็นคุณ ซึ่งป่านมองว่าดีมากๆ เพราะว่าป่านไม่มีเสื้อสีชมพูเลย ถ้าเกิดว่าเขาขอความร่วมมือก็คงต้องไปหาซื้ออะไรอย่างนี้ ส่วนเสื้อที่ใส่อยู่ตอนนี้นะคะ เป็นเสื้อของคณะป่านเอง ก็คือคณะนิเทศศาสตร์เนาะ ปีนี้เขามากันในธีม Raviverse ซึ่งน่าจะเป็นดินแดนอะไรสักอย่าง ป่านคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการขึ้นไปเชียร์ แล้วก็ทำกิจกรรมภายในงานอะไรอย่างนี้ แต่ว่าคณะอื่นๆมีธีมหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบ ก็พูดถึงกิจกรรมเนี่ย จริงๆแล้วกิจกรรมจะถูกจัดขึ้นที่ฝั่งใหญ่นะคะ ก็คือฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ฝั่งตรงข้ามกับคณะนิเทศ แต่ว่าสดๆร้อนๆเลยเมื่อประมาณเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาพี่เขาบอกว่าต้องขอเปลี่ยนฝั่งเพราะว่าเมื่อวานฝนตกหนักมากจริงๆ ไม่ใช่ว่าทุกคณะจะจัดกิจกรรมรอบเดียวกันอ่าพูดง่ายๆก็คือมันมีมากกว่าหนึ่งรอบ แต่ว่าจะมีสองหรือมีสามอันนี้ไม่แน่ใจ แล้วก็บางคณะเนี่ยมีเวลาทำกิจกรรมเต็มๆถึงสี่ชั่วโมง แต่ว่าบางคณะก็จะแบ่งเป็นรอบละสองชั่วโมง แล้วก็สามารถเลือกรอบได้ประมาณนี้นะคะ แล้วนี่ก็คือรายละเอียดคร่าวๆที่ป่านพอจะรู้มาได้ยินมาเกี่ยวกับกิจกรรมครั้งนี้เนาะส่วนรายละเอียดยิบย่อยว่าเขาทำอะไรกันบ้างอะไรยังไงเนี่ยต้องขอไปร่วมกิจกรรมก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังพร้อมกับเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันใน part สองนะคะทุกคน มาถึงส่วนที่สองกันแล้วนะคะทุกคนหลังจากได้ไปร่วมกิจกรรมมาเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้pahnnก็จะมาเล่าให้ฟังนะว่าเราทำกิจกรรมอะไรกันไปบ้างแล้วลำดับการเนี่ยมันประมาณไหน อันดับแรกเลยพอไปถึงนะคะ ก็จะต้องลงทะเบียนก่อน ก็คือพี่เขาก็จะให้กระเป๋าใบนี้มาด้วย แล้วก็จะมีการติดชื่ออะไรแบบนี้เวลาเจอเพื่อนจะได้เรียกถูกเนาะซึ่งในกระเป๋าใบนี้นอกจากว่าจะมีพวกน้ำแล้วก็ขนมจากสปอนเซอร์แล้วก็ยังจะมีเอกสารหลักๆ ที่สำคัญอยู่ประมาณ สองถึงสาม อย่างนะคะ อันแรกก็คือจะเป็นเอกสารที่เอาไปใช้ในกิจกรรมต่อๆไปเนาะก็คือจะเป็นกนทขอสัมภาษณ์อันนี้มีเฉพาะคณะนิเทศศาสตร์เท่านั้น แล้วก็อันนี้อีกเหมือนกันมีเฉพาะคณะนิเทศศาสตร์ก็จะเป็นเหมือนใบที่กรอกข้อมูลเกี่ยวกับละครนิเทศค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือแนะนำคณะต่างๆเนาะมีพวกคลับมีพวกอะไรแบบนี้แนะนำด้วย หลังจากนั้นนะคะพี่เขาก็จะพาไปถ่ายรูปที่ซุ้มกับเพื่อนๆแล้วก็จะพาเราเข้าไปตรงที่เขาเชียร์กันเลยค่ะ จากที่เชียร์ระหว่างรอเพื่อนๆเข้าสแตนกันจนครบเนาะก็จะมีพี่ๆจาก ซี ยู Wellness หรือว่าเป็นเหมือนคนที่ดูแลเรื่องสุขภาพจิตของนิสิตในจุฬานะคะ มาให้ข้อมูลมาให้คำแนะนำต่างๆ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะต่อด้วยความบันเทิงรัวๆเลยอย่างเช่นโชว์จากพี่ๆเขาซึ่งปีนี้ก็มาในธีม Raviverse จะมีการแจวกันก็คือจะเชิญคนนู้นคนนี้ขึ้นมาแจวเหมือนทั่วๆไป แล้วก็จะมีการสอนเพลงเชียร์ประจำรุ่นนะคะ เพราะว่าทุกๆรุ่นเนี่ยก็จะต้องมีเพลงเชียร์แล้วก็มีท่าเต้นเป็นของตัวเอง แล้วช่วงนี้ก็จะถูกปิดท้ายด้วยโชว์เดินแบบชุดนิสิตจากพี่ๆนะคะ เพื่อแสดงให้เห็นเนาะว่าคณะของเราเนี่ยสามารถใส่อะไรมาเรียนก็ได้มีความเสรี ซึ่งในส่วนของตรงนี้pahnnได้ถ่ายคลิปมาฝากบางช่วงด้วยไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วก็หลังจากที่จบช่วงนี้ไปนะคะ ก็จะมีพี่ๆ inner เนาะจากละครนิเทศมาประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับข้อมูลหรือว่าธีมงานที่เราจะจัดกันในปีนี้นั่นเอง หลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของเกมเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆในคณะมากขึ้น อย่างปีนี้ก็คือจะเป็นการแปะสติกเกอร์หัวใจ แล้วก็เป็นการเล่นเกมเขาเรียกว่าอะไรรถตุ๊กๆหรอที่แบบจับคนข้างหน้าไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ ก็เป็นเกมเล็กๆน้อยๆเบาๆเนาะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการแจวอีกรอบนึง แต่ว่าแจวรอบนี้จะต่างจากรอบที่แล้วตรงที่ว่าจะเป็นการรวมแจวทั้งหมดเลยตั้งแต่พี่ๆน่าจะตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง จนถึงปีเราเนาะก็คือปี ห้าแปด แล้วความพิเศษสุดๆของคราวนี้เลยก็คือมีพี่เติร์ด Tilly Birds มาร่วมแจวกับเราด้วยนะคะ ลองไปชมคลิปกันเลย
รือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้ความหวัง
สุดท้ายท้ายที่สุดนะคะ กิจกรรม CU Firstdate หรือว่านิเทศ First Date สองพันยี่สิบสอง ก็จะถูกปิดท้ายด้วยการออกไปเชียร์นอกคณะนั่นเองทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าร้อนมากเหนื่อยมาก เพราะว่าต้องสู้กับแดดตอนเที่ยงครึ่งเนาะ แต่ว่าถ้าใครเป็นสายเชียร์รู้สึก enjoy กับอะไรแบบนี้ป่านพูดเลยว่าน่าจะรู้สึกสนุกมากๆแน่นอน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเสียงดังกระหึ่มแค่ไหน ก็กลับมาแล้วนะคะทุกคนจริงๆกำหนดการเนี่ยจะอยู่ที่ตอนแปดโมงถึงประมาณเที่ยงครึ่งเนาะแต่ว่าด้วยความที่ลงทะเบียนอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เวลาเริ่มกิจกรรมเลื่อนไปอยู่ที่ประมาณแปดโมงครึ่งแล้วก็จะเลิกประมาณบ่ายโมงเออแต่ป่านคิดว่าคณะอื่นไม่น่าจะเลทแบบนี้ ก็ก่อนที่จะมาถึง part นี้คิดว่าทุกคนก็น่าจะได้ดูในรายละเอียดของกิจกรรมไปแล้วเนาะว่ามีอะไรบ้างน่าสนใจแค่ไหน สุดท้ายนี้ก็จะเป็น evaluation จากป่านเองว่ากิจกรรมนี้เนี่ยควรค่าแก่การมามากน้อยแค่ไหนนะคะ สำหรับป่านเนี่ยนอกจากว่าที่เราจะได้มาชมโชว์ของพี่ๆได้มาดูร่วมกิจกรรมเล็กน้อยต่างๆแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นอีกโอกาสหนึ่งเนาะที่จะทำให้เราได้ทำความรู้จักเพื่อนแล้วก็รุ่นพี่มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยป่านคิดว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ติดธุระสำคัญหรือว่าไม่สะดวกที่จะ มาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าอยากให้ลองมาดูก่อนเนาะมันจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นด้วยว่าคณะของเราเนี่ยมีความเสรีแค่ไหนมีสภาพแวดล้อมเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ ก็คือหลังจากที่มาวันนี้ก็คือเข้าใจเลยว่าคำว่าเต็มที่แบบนิเทศศาสตร์เป็นยังไงเออก็ถ้าปีหน้าใครมีโอกาสนะคะก็อยากจะให้ลองมาดูกันเนาะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สายแบบสายชอบแจวสายชอบเชียร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ใช่เหมือนกันแต่ว่าพี่เขาก็ไม่ได้บังคับจนเรารู้สึกอึดอัดอืมเพราะฉะนั้นก็จะสรุปสั้นๆเนาะว่าถ้าสะดวกก็อยากแนะนำให้มาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหวังว่าจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ และสำหรับใครที่มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ หรือว่าจะส่งมาที่ direct Instagram pahn จุด n ของป่านก็ได้นะคะ ในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวป่านจะพาเพื่อนมาคุยกันว่าระหว่างสายเรียนพิเศษกับสายอ่านเอง มีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนข้อดีข้อเสียและข้อแนะนำคืออะไร เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนกดไลค์แล้วก็กด subscribe จะได้ไม่พลาดเนื้อหาต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ